สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush ครับผมเจ้าเก่านะครับผมเป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากๆนั่นเองนะครับ ก็นะครับอันนี้ก็เป็น ID รีของผมนะครับผมที่ได้มาครอบครองนะครับ เพื่อนๆน่าจะถ้าเพื่อนๆได้ติดตามก็น่าจะจำ ID นี้ได้นะครับผม วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ เป็นตัวละครที่ชื่อว่า Mr. Three นั่นเองนะครับ แล้วก็ จะมีการเปิดนะครับ เปิด กาชานะครับ5 step ด้วยนะครับ ก็คือการันตีแน่นอนนะครับ ถ้าคุณเปิด step 5นะครับผม skill ของเขาก็นะครับดาบเทียนโดนอะไรอย่างแล้วก็ Candle Wall นะครับผมก็ถือว่าเป็น ตัวละครที่น่าสนใจ สิ่งที่ผมสนใจนะครับจะเป็นเหรียญอีเวนต์นั่นเองนะครับผมเหรียญอีเวนต์นี่นะครับก็คือเหรียญตรามิสวาเลนไทน์นะครับย่น cooldown skill 2เร็วขึ้น 10% เมื่อทีมตัวเองครอบครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนะครับ เร็วขึ้น 10% นะถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับย่น cooldown skill 2เร็วขึ้น 13% เมื่อทีมตัวเองครอบครองสมบัติได้น้อยกว่าทีมศัตรู อันนี้ไม่ใช่ความโหดธรรมดานะต้องบอกก่อนนะครับ มาดูในส่วนของ tag นะครับผม tag ก็จะมีเข้าสู่ Grand Line นะครับ ย่น cooldown skill 1เร็วขึ้น 20% นะครับถ้าคุณใส่ 3 เหรียญนะครับ ย่น cooldown skill 2อีก 20% ครับเพื่อนๆเฮ้ยอันเนี้ยผมสนใจว่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า นะเพราะว่าเขานะครับถ้าสมมติเราครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูเนี่ยเราจะย่น cooldown skill 2นะครับ 13% นะครับบวกกับไอเหรียญมิสอะไรมิสวาเลนไทน์เนี่ยอีก 10% นะครับ ก็หมายความว่าเราจะย่น cooldown skill 2เนี่ยอยู่ราวๆนะครับ20นะครับบวก13นะครับบวก10ทุย นะครับก็ประมาณ 43% ใช่ไหมครับผมคิดแบบเร็วๆนะครับผมและทีเนี้ยยังไม่จบนะถ้าเราสามารถใช้เหรียญของ Mr. Three ได้นะครับผมก็คือต้องมีตัว Mr. Three แล้วก็ทำเหรียญเขานะครับจะย่น cooldown skill 2อีก 5% เมื่อใช้ skill 1เฮ้ยก็น่าสนใจนะแล้วก็จะมี tag อื่นๆนะครับย่น cooldown หลบหลีกนะครับความเร็วชิงสมบัติเฮ้ย tag มันดีนะผมว่า tag มันดีสำหรับคนที่เน้น
Okay.
skill 2ทีนี้ผมก็ไม่รอช้าครับเพื่อนๆผมเพื่อนๆครับเพื่อนๆผมนะผมจะมาเปิดนะครับโดยใช้ทั้งหมด170เพชรนะครับมาดูว่า ผมจะได้ Mr. Three ก่อนหรือเปล่านะจะได้ Mr. Three ก่อนที่มันจะการันตีแบบผมออกตัวก่อนนะครับว่าผมจะเปิดแค่ราวเดียวนะเพราะว่า หลักๆ ID นี้ผมจะดองเพชรนะครับ แล้วก็ผมขายด้วยนะ ID นี้ผมขายอยู่600 บาทนะครับผมถึงแม้ผมจะเปิดเพชรไปแล้วผมก็ขาย600นะครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับผมจะเปิดแค่ราวเดียวนะเพราะผมต้องการ ต้องการเหรียญของมิสเตอร์ทีนั่นเองนะครับมาครอบครองนะครับให้กำลังใจให้ผมนะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเปิดกาชาเพื่อนๆมาเลยดีกว่าครับเพื่อนๆอันแรก30เพชรครับผม ไป ลุยเลยดีกว่า เอาละครับมีตี้ครับผมไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ธงแดงผมนะเพราะว่ายังไงก็เกลือนะครับ32 GR ก็เกลือนะครับ เอาเฮ้ย ไม่เกลือเว้ยสายวิ่ง เนโกมามูชิโอเคผมเปิดไปก่อนดีกว่า แต่ดูแล้วก็ น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะหมดนะครับน่าจะหมด ไปฮะ ลูฟี่ครับ สายวิ่งครับน่าจะหมดนะ โอเคครับได้เนโกมามูชินะครับผม โอเคครับเปิด รอบ step 2ครับผม อีก40เพชรครับ ไปเลยฮะ โถแดงอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับผม32ไหม14ครับสืบฮะข้ามไปเลย โอเคครับผมต่อไปการันตี4ดาวแน่นอนนะครับ โอเคครับ มิสเตอร์ทีมา จะและธงทองไป32 GR เฮ้ยเพื่อนๆมีโอกาสว่ะมีโอกาสว่ะ โอ้ภูแดงครับผม ไปแล้วครับสายโล่มาเป็นไอ้บัจจี้ เซฟขาแดง มิสเตอร์ทรีครับผมโอ้โหมาแล้วครับมิสเตอร์ทรีครับ โอเคได้มิสเตอร์ทรีแล้วครับผม สายวิ่ง อ้าวให้มาซ้ำอีก อุซบครับไม่ใช่ก๊อต อีกตัวได้ไหม ค่อนข้างไม่เกลือนะเมื่อกี้ค่อนข้างไม่เกลือสายวิ่งครับผม จัดมาอย่าให้เสีย โอ้โหเป็นอุซบร่างนี้ว่ะเพื่อนอยากได้ก๊อตมากกว่าไม่รู้ตู้นี้มีก๊อตหรือเปล่า โอเคนะครับเราก็ได้กันมาแล้วนะจ๊ะสำหรับมิสเตอร์ทรีนะครับผม ได้มาแล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะเปิดให้ครบนะครับครบราวนะครับผมไป ลุยต่อครับขออีกตัวงะ ราวนี้ขออีกตัวได้ไหม ขออีกตัวได้ไหมโอ้โห กล่องดำครับผม ธงดำครับผมข้ามไปเลยฮะแต่มันได้แน่นอนนะแต่มันข้ามไปเลยโอ้ได้ฮีนะครับผม เอาละครับมิสเตอร์ทรี2ตัวได้ไหมผมได้เอาลงแรงครับ โอเคครับ สองตัวมา ธงแดงตัวเดียวแล้วล่ะ
มันจะได้ยากได้เย็นขนาดนั้นเหรอ32 TR มาภูทองมา ภูทองยังพอคุยได้โอเคครับผมสองตัวมา เป็นไอดีลีนะอย่างน้อยผมก็ควรจะได้ตัวสี่ดาวตัวอื่นด้วยครับ ปั๊บ ปั๊บ จัดมาอย่าให้เสีย อย่าให้เสียได้ตัวเดียวนะเฮ้ยเกินไปปะเนี่ย
เอ้ย เกินไปพี่ <laughs> โอ้โหได้ตัวเดียวอ่ะเพื่อนยอดเลยแม่งอย่างเกลือเลยวะ เอาละครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับอันนี้ก็ใส่เหรียญไก่อยู่นะ ปัง มันก็ง่ายแล้วนะอันนี้มันก็จะเป็นการปากไปนะครับปากไป นี่แหละ จิ้ว จิ้ว จิ้วครับ เด้งเลือดนี่มันมาจาก skill เขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเหรียญผมวะ ไป ก็คือตามสไตล์สายโล่นะเขาตามสไตล์สายโล่แต่ว่าถือว่าแบบโจมตีแบบเหวี่ยงอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะความโหดได้อยู่ แต่อย่าลืมว่ายุคนี้นะมันเป็นยุคของอะไรฮะ ยุค meta จะเป็นโรเจอร์จะเป็น God นะครับผม ซึ่งเป็นโล่เขียวเนี่ยยังไงโดน God แน่นอนสำหรับผมเนี่ย เดี๋ยวผมค่อย ulti ให้ดูนะครับผมขอไปเรื่อยๆก่อน อึ๊บ อึ๊บ ปัง ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมเฉยๆกับมันนะ แต่ถ้าคนในกลุ่มบอกโหดก็ว่าจะปั้นอยู่นะครับ ปัง สวยอยู่ครับมาลองดู ไม่นะดาบเทียน เพิ่มโจมตีได้นะเนี่ย เขาบัฟโจมตีเราด้วย เดินเข้าไปได้ปะไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย จัดไป Candy Wall ใช่ไหม Candy Wall ป่ะชื่อท่า อ้าวมันเดินออกมาได้ มันเป็นบาเรียป่ะ <laughs> เฮ้ยบังโอ้โหบังเพื่อนด้วยเอาจริง อ้าวมันเดินทะลุมาได้เหรอมันไม่เหมือน S ใช่ป่ะ ยังไม่เข้าใจอ่ะยังไม่เข้าใจหลักการ เฮ้ได้อยู่นี่ผมอัพให้มันเป็นเลเวล20นะครับ เพื่อทำการ ลงแบบ Survivor แบบ ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคเฮ้ยไกลอยู่นะนี่ไกลอยู่นะเนี่ย ไกลอยู่ครับระยะโจมตีถือว่าไกล มาดูระยะโจมตีกันปิ้วปิ้วประมาณนี้นะครับระยะโจมตีเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ต้องใช้ skill ละ ไม่เนี่ย ได้อยู่ เอาไป ปิวปิว ปิว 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 <laughs> ไอ้ดอทคลิกมาฝั่งนี้ อึ๊บ อึ๊บ สวยครับ สวย ดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับผม ใส่โล่อ่ะ ดอทออกมา คือมันเหมือนจะไม่ใช่ตัว legend ด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันเปิดกาชาแบบ5 step ได้ มันจะไม่เหมือนรอไม่เหมือนอะไรเงี้ย ไม่เหมือนรอกับคิดนะครับผม สวย แรงอยู่นะ ไป เอ้ยจะยิงใส่ข้าใช่ไหม ต้องอยู่ในนี้ไหมต้องหลบอยู่ในนี้หลบอยู่ในนี้หลบอยู่ในนี้จะไม่โดน damage ใช่ไหม โดน มันช่วยอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวผมต้องไปอ่าน ใหม่นะครับแต่ได้อยู่ ถือว่าเป็นตัวที่ ป่วนนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ เออ ตีสองจังหวะดิ อึ๊บ อึ๊บ ได้อยู่ โอ้โหกระเด็นนี่ <laughs> จะถึง100ตัวไหมเพื่อนไม่น่าถึงแล้วเพราะว่า แบบมันยังไม่เก่ง Candy Wall ชื่อท่าผิดขออภัย เข้ามาได้ไงเนี่ยเข้ามาได้ไงเนี่ย เนี่ยผมกลัวแม่งแยกล่างอัดผมเนี่ย ประตูเยอะจริง นี่อ่ะ ดาบพิฆาต อึ๊บ อึ๊บ โดนเป็นแถบกว้างอยู่ มาด้วยกันนะมาด้วยกันเหรอพี่ฮะ มันไม่มีท่าแบบเค้กอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่ทำให้เราเป็นเค้กอะ เหมือนในการ์ตูนนะ ตายยากตายยากนะครับ เออ ไม่ล้มเลย ไม่ล้มก็ตายเลยมาแล้ว เป็น2ตัวครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆ ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ทำเหรียญได้ครับผม เหรียญเขาน่าสนใจนะครับ แล้วก็ ลองถ้าใครเพชรเหลือๆก็เปิดเอาเหรียญก็ได้นะครับ เพราะว่า เหรียญเขาดีมากนะครับ เหรียญเขาดีมาก โอเคนะครับ งั้น ผมไม่อยากคลิปนานนะ งั้นผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆจะมีตัวละครอะไรน่าสนใจ ตัวใหม่มาอีกเข้ามาเลยนะ ผมจะเปิดให้หมดนะ โอเคนะครับผม งั้นผมไปก่อนนะครับสำหรับมิสเตอร์ทรีนะครับผม บ๊ายบาย